สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะดิฉันแพรวแพรวพันธ์เนียมสอนค่ะ
ค่ะ ดิฉันผักกาดกิติภาเพชรเกิดค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวอบจ
คุยข่าวอบจ
ค่ะ ซึ่งรายการนี้นะคะ ก็เป็นรายการที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับภารกิจหน้าที่กิจกรรมโครงการขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
และประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารต่างๆ ที่จะให้สาระความรู้ดีๆ รวมไปถึงแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดอุตรดิตถ์ตลอดจนการส่งเสริมการประกอบอาชีพค่ะน้องแพรว
ค่ะและวันนี้นะคะเราก็จะมาพบกันเป็นประจำค่ะ ทุกวันอังคารค่ะพี่ผักช่วงเวลา
ค่ะ
10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาทาง Facebook Live Page องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
อยากให้ทุกท่านร่วมส่งกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ค่ะ
ผ่านทาง เพจองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ด้วยการกดไลค์กดแชร์นะคะ กด love ให้พวกเราด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ใครนะคะที่รับชมอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ
ค่ะ
มาทักทายเราสองคนก็ได้นะคะ หรือว่าจะมาคอมเมนต์นะคะว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยอยากให้คนนี้คู่กับคนนี้นะคะ ก็จะมีทั้งพี่มนต์เนาะน้องกิ๊กพี่ผักน้องแพรวนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยว่าอยากให้พิธีกรท่านไหนคู่กันนะคะ
ค่ะ
เราก็จะจัดให้ตามคำขอของคุณผู้ชมเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ช่วงนี้นะคะพี่ผักเป็นช่วงแรกของรายการเนาะเราก็อยากจะมาแจ้งประชาสัมพันธ์ค่ะ
ค่ะ
เกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารนะคะที่เกิดขึ้นในสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งช่วงนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงการเฝ้าระวังการป่วยด้วยโรคอาหารเป็นพิษค่ะพี่ผักจากการรับประทานเห็ดพิษนั่นเองนะคะ
ค่ะน้องแพรวเพราะว่าเนื่องจากในช่วงนี้นะคะ ประเทศไทยเข้าสู่ฤดูฝนนะคะอย่างเต็มตั่วอากาศที่มีความเย็นชื้นนะคะทำให้การเจริญเติบโตของเห็ดพิษในป่านะคะ
ค่ะใช
หลายชนิดเลยที่เรารับประทานกันนะคะ
ค่ะ
เพราะเห็ด ป่าพบได้ทุกอุณหภูมิในประเทศนะคะและประกอบด้วยวัฒนธรรมพื้นถิ่นของประเทศไทยที่นิยมรับประทานเห็ดป่าจึงทำให้พบผู้ป่วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เยอะและผู้เสียชีวิตบ่อยๆ จากการรับประทานเห็ดพิษนะคะ เป็นประจำทุกปีเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะช่วงนี้นะคะกรมควบคุมโรคนะคะกระทรวงสาธารณสุขก็ได้แจ้งข้อมูลเหตุการณ์ระบาดโรคอาหารเป็นพิษจากการรับประทานเห็ดพิษด้วยนะคะตั้งแต่ช่วงวันที่
ค่ะ
1 มกราคมนะคะจนถึงปัจจุบันนี้เลยก็ต้องบอกเลยว่าพบผู้ป่วยแล้วนะคะพี่ผักจำนวน 14 รายเลยนะคะแล้วก็
ค่ะ ใช่ โอ้
เสียชีวิตแล้ว1รายด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็อยากจะบอกทุกท่านจริงๆว่าแค่การทานอาหารนะคะ ที่มัน
ค่ะ
มีพิษเนี่ยก็รับประทานเสี่ยงถึงชีวิตได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะก็อยากให้ระมัดระวังกันด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
ก็อย่างที่พี่ผักบอกไปนะว่าช่วงนี้ฝนตกชุกนะคะก็เริ่มมีฝนตั้งแต่ช่วงเดือนเมษาที่ผ่านมาด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะน้องแพลว
ยังไงก็ต้องระวังกันด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ยังมีความแบบปรอยๆด้วยเนาะ
ใช่ค่ะใช่
ใช่ก็ต้องระวังกันด้วยนะคะ
ก็ขอประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนเฝ้าระวังการป่วยด้วยโรคอาหารเป็นพิษจากการรับประทานเห็ดพิษนะคะหากทานเห็ดแล้วมีอาการรู้สึกผิดปกติเช่นคลื่นไส้อาเจียนปวดท้องถ่ายเหลวนะคะเราก็จะต้องมีวิธีการรักษาที่ถูกต้องนะคะยังมีวิธีการรักษาที่ถูกต้องยังไงบ้างนะคะน้องแพรวิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้นค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ค่ะใช่ค่ะสำหรับวิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะหากที่บ้านของท่านนะคะมีผงถ่านกัมมันนะคะให้รีบทานเลยนะคะเพราะว่ามันจะช่วยดูดซับพิษนะคะและจิบน้ำเพื่อชดเชยของเหลวที่เสียไปค่ะและที่สำคัญเลยค่ะพี่ผักกาดก็ต้องรีบไปพบแพทย์นะคะหรือสถานพ่ยาบาลที่ใกล้ที่สุดนะคะเพื่อที่จะได้รักษาอย่างเร็วที่สุดนะคะพร้อมแจ้งประวัติการกินเห็ดด้วยนะคะแล้วก็นำตัวอย่างเห็ดนะคะที่เราได้ทานไปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ใช ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไปให้คุณหมอดูด้วยนะคะไปให้แพทย์ดูด้วยว่ามันเป็นเห็ดชนิดไหนเราจะได้
ค่ะ ใช
รัก่ษาอย่างถูกวิธีหรือจะถ่ายภาพไปก็ได้เนาะคุณหมอเขาก็จะดูว่าโอเคเป็นเห็ดนี้เราจะได้รักษาอย่างตรงจุดนั่นเองนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะและไม่ควรกระตุ้นให้อาเจียนเช่นล้วงคอหรือทานไข่ขาวดิบนะคะเพราะอาจทำให้สำลักเกิดการติดเชื้อ
อ่า ค่ะ
เกิดแผลในคอและช่องปากค่ะความดันต่ำหรือระบบเกลือแร่ผิดปกติ
ค่ะ
จากการที่อาเจียนมากเกินไปนะคะเนื่องจากพิษจากเห็ดที่ทำให้อาเจียนมากอยู่แล้วด้วยค่ะน้องแพลว
อืม ใช่แล้วค่ะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะพี่ผักควรแจ้งค่ะผู้ที่ร่วมกินเห็ดหรือว่าผู้ที่เก็บเห็ดนะคะจากแหล่งเดียวกันด้วยนะคะเพราะว่าเราจะได้รีบสังเกตอาการเนาะสังเกตอาการแล้วก็ไปพบแพทย์หรือไปสถานพยาบาลเพื่อรับการตรวจประเมินกันด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะน้องแพลว ค่ะสำหรับการป้องกันนะคะให้ยึดหลักเห็ดไม่รู้จักไม่แน่ใจไม่เก็บทานค่ะ
อ่า ใช่แล้วค่ะ
อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะขอขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะจากกรมควบคุมโรคนะคะกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
ค่ะมาพูดถึงองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์กันบ้างดีกว่านะคะเพราะว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ยห่วงใยประชาชนอยู่แล้วนะคะในทุกๆเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นทางสุขภาพนะคะทางใจทางกายนะคะทางกาย
ค่ะ ค่ะน้องแพลว ค่ะ <laughs> ทางกาย
นะคะก็ห่วงใยหมดนะคะในทุกๆด้านนะคะก็ได้มีการจัดโครงการนะคะเป็นโครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการค่ะการพัฒนาด้านวิชาการและนวัตกรรมทางสุขภาพนะคะเพื่อพัฒนาคุณภาพมาตรฐานการให้บริการสุขภาพปฐมภูมิประจำปี
ค่ะ ค่ะ
2567 ขึ้นมาค่ะ
ภายใต้ความร่วมมือระหว่างคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์เพื่อความร่วมมือการผลิตบัณฑิตและพัฒนาบุคลากรภายใต้ภารกิจขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ให้บรรลุตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ยังมีการสนับสนุนความร่วมมือในการดำเนินงานวิชาการการวิจัยนะคะพี่ผักและพัฒนาศักยภาพด้านวิชาการของบุคลากรสาธารณสุขค่ะที่ได้ถ่ายโอนนะคะมายังสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ด้วยนะคะซึ่งณปัจจุบันนี้นะคะก็มี
ค่ะ ค่ะน้องแพรว ค่ะ
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะคะย้ายเข้ามาแล้วจำนวน 40 แห่งหรือที่เรียกว่ารพสตนั่นเองนะคะซึ่งในปี
ค่ะน้องแพรว
2568 นี้นะคะก็จะมี ย้ายเข้ามาเพิ่มนะคะอีก 4 แห่งด้วยกันค่ะ
ค่ะน้องแพรวย้ายมาเป็นครอบครัวเดียวกันเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะมีวัตถุประสงค์เพื่อให้มีความรู้ความสามารถในการศึกษาวิเคราะห์วิจัยวินิจฉัยปัญหาเพื่อแก้ปัญหาค่ะและพัฒนา
ค่ะ
งานทางด้านสาธารณสุขตามหลักทางวิชาการเพื่อช่วยให้เกิดการประยุกต์
ค่ะ
และบูรณาการการสร้างนวัตกรรมทางสุขภาพที่สามารถแก้ไขปัญหาได้ตามบริบทของพื้นที่อย่างเหมาะสมและเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนค่ะ
ค่ะพร้อมกันนี้ค่ะพี่ผักองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะก็ยังได้กำหนดจัดโครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการการบริหาร
ค่ะน้องแพรว
จัดการขยะมูลฝอยของจังหวัดอุตรดิตถ์ด้วยนะคะก็เป็นปีงบประมาณพ.ศ.
ค่ะ
2567 นะคะซึ่งจะจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้ค่ะหรือวันที่
ค่ะ
24 กรกฎาคมนั่นเองนะคะแล้วก็จะจัดอีกครั้งในวันที่ 2 สิงหาคมนี้ด้วยค่ะ
ค่ะโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการส่งเสริมและพัฒนาระบบการบริหารจัดการขยะมูลฝอยตั้งแต่ต้นทางกลางทางและปลายทางให้มีประสิทธิภาพสอดคล้องกับแผนปฏิบัติการด้านการจัดการขยะของประเทศฉบับที่
ค่ะ
2และแผนปฏิบัติการจัดการขยะมูลฝอยชุมชนจังหวัดสะอาดประจำปี 2567 ค่ะ
ค่ะและยังรวมไปถึงการจัดบริการสาธารณะค่ะเตาเผาขยะลดมลพิษประหยัดพลังงาน Mobile Burn นะคะหรือว่าเตาเผาขยะเคลื่อนที่นั่นเองนะพี่ผักรวมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นนะคะและหน่วยงานต่างๆในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะเพื่อให้ขยะมูลฝอยที่เกิดขึ้นนะคะได้รับการจัดการอย่างถูกต้องนั่นเองนะคะแล้วก็ตามหลักวิชาการด้วยค่ะลดมลพิษตลอดจนเป็นการสนับสนุนการดำเนินงานจัดการขยะมูลฝอยภายในชุมชนด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะน้องแพรว ค่ะ ค่ะ และเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะได้จัดกิจกรรมเนื่องในวันอาสาฬหบูชาณวัดกลางตำบลท่าอิฐอำเภอเมืองอุตรดิตถ์จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะน้องแพรว
ค่ะซึ่งนั่นก็เป็นโครงการค่ะเป็นโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขค่ะเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะซึ่งประกอบไปด้วยกิจกรรมนะคะก็จะมีพิธีทำบุญตักบาตรนะคะมีการรับศีลรับพรจากพระเถรานุเถระนะคะแล้วก็จะมีการบรรยายให้ความรู้เรื่องการส่งเสริมสุขภาพและสิ่งแวดล้อมค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นการส่งเสริมสุขภาพภายในวัดนะคะและจัดกิจกรรมพัฒนาวัด5สอสร้างวัดสวยด้วยความสุขครั้งที่3นั่นเองค่ะ
ค่ะน้องแพรว ค่ะ และนอกจากนี้นะคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะได้ดำเนินการจัดประชุมประชาคม
ค่ะ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ครั้งที่1นะคะประจำปี 2567 ขึ้นเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคมที่ผ่านมาณโรงแรมไฟเดย์ค่ะ
ค่ะซึ่งการจัดประชุมครั้งนี้นะคะก็เป็นการจัดประชุมเพื่อพิจารณานะคะร่างแผนพัฒนาท้องถิ่นค่ะเพิ่มเติมเพื่อรับฟังสภาพปัญหาของประชาชนในพื้นที่นะคะและสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนในการแก้ไขปัญหาตลอดจนการตอบสนองนะคะความต้องการที่ถูกต้องค่ะและเพื่อสนับสนุนการมีส่วนร่วมของผู้นำท้องถิ่นและตัวแทนภาคประชาชนในการแสดงความคิดเห็นเพื่อนำไปใช้ในการจัดทำแผนนะคะพัฒนาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะและเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ได้สนับสนุนเงินอุดหนุนในการเพิ่มศักยภาพด้านการศึกษาให้มีประสิทธิภาพประจำปีงบประมาณ
ค่ะ
2567 ด้วยนะคะน้องแพรว
ใช่ค่ะก็จะมีการสนับสนุนนะคะให้ด้านการศึกษานะคะก็จะมีโรงเรียนบ้านปากไผ่ตำบลฟากท่าอำเภอฟากท่าจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะก็จะเป็นโครงการจัดซื้อเครื่องดนตรีวงดุริยางค์ค่ะจำนวน
ค่ะ
100,000 บาทค่ะพี่ภาค
ค่ะ และโรงเรียนทองแสนขันวิทยาตำบลบ่อทองอำเภอทองแสนขันจังหวัดอุตรดิตถ์โครงการจัดซื้อเครื่องดนตรีวงดุริยางค์จำนวน
ค่ะ
100,000 บาทค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ยังสนับสนุนนะคะในเรื่องของการส่งเสริมนะคะกิจกรรมทำนุบำรุงศาสนาค่ะให้กับวัดในพื้นที่ด้วยจำนวน
ค่ะ
20 วัดเลยนะคะก็รวมงบประมาณแล้วเนี่ยจำนวน7 ล้านนะคะ450,000 บาทเลยค่ะพี่ผัก
โอ้เต็ม
<laughs>
เราดูแลกันอย่างแบบ
ทั่วถึงด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะได้ขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นะคะด้านการศึกษาให้ความสำคัญ
ค่ะ
กับการเพิ่มศักยภาพด้านการศึกษาให้มีประสิทธิภาพนะคะ
ใช่ค่ะ
ส่งเสริมและสนับสนุนการศึกษาทั้งในและนอกระบบให้ได้ตามมาตรฐานอย่างทั่วถึง
ค่ะ
พัฒนาแหล่งเรียนรู้นวัตกรรมเทคโนโลยีและสารสนเทศเพื่อการศึกษาเสริมสร้างจริยธรรมและคุณธรรมศีลธรรมแก่ผู้เรียนและบุคลากรทางการศึกษาค่ะ
ค่ะ ค่ะใช่แล้วค่ะพร้อมกันนี้ค่ะยังได้ขับเคลื่อนนะคะยุทธศาสตร์ด้านการกีฬาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะตลอดจนประเพณีและภูมิปัญญาท้องถิ่นควบคู่กันไปด้วยค่ะพี่ผัก
ค่ะ ค่ะและในช่วงที่ผ่านมานะคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาศาสนสถานนะคะ
ค่ะ
เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีสมเด็จย่าณวัดดงสระแก้วตำบลไผ่ล้อมอำเภอลับแล
ค่ะ
เมื่อวันที่ 17 กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะน้องแพรว
ค่ะก็อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีนะคะว่าสำหรับเดือนกรกฎาคมเนี่ยก็ยังคงเป็นเดือนมหามงคลนะคะซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์และส่วนราชการต่างๆในจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะก็ได้พร้อมใจกันค่ะแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณด้วยการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีนะคะมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
28 กรกฎาคม 2567 ค่ะ
ค่ะและในการนี้นะคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ได้กำหนดจัดกิจกรรมเพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันที่
ค่ะ
25 และ 26 กรกฎาคมนี้นะคะที่วัดกลางอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ค่ะ
ค่ะโดยในวันพฤหัสบดีที่
ค่ะ
25 กรกฎาคมนี้นะคะช่วงเวลาประมาณ 9 นาฬิกาค่ะก็จะได้กำหนดจัดกิจกรรมรวมพลังสร้างสัปปายะสู่วัดนะคะก็จะมีกิจกรรม
ค่ะ
Big Cleaning Day นะคะก็จะเป็นกิจกรรมที่ประกอบด้วยการเช็ดถูทำความสะอาดศาลาการประเรียนนะคะตัดหญ้ากวาดขยะเก็บขยะนะคะหรือว่าจะเป็นเศษใบไม้ต่างๆนะคะแล้วเพื่อเป็นการปรับปรุงภูมิทัศน์วัดให้สวยงามแล้วก็น่าไปทำกิจกรรมนะคะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ และในวันศุกร์ที่ 26 กรกฎาคม 2567 นะคะเวลา 13:40 น.นะคะกำหนดจัดพิธีเจริญพุทธมนต์ปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนาตามโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขค่ะ
ค่ะ ค่ะใช่แล้วค่ะโอกาสนี้นะคะก็ต้องบอกเลยว่าขอเชิญชวนนะคะพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลค่ะเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันที่
ค่ะ
25 และ 26 กรกฎาคม 2567 นี้ด้วยนะคะณวัดกลางอำเภอเมืองอุตรดิตถ์จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
ค่ะแล้วพร้อมกันนี้นะคะขอเชิญประชาชนในจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะเข้าร่วมกิจกรรมอาสาพัฒนาคูคลองเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันอาทิตย์ที่
ค่ะ
28 กรกฎาคม 2567 เวลา
ค่ะ
10 นาฬิกาณบริเวณคลองสาธารณประโยชน์วัดดอยแก้วหมู่ 6 ตำบลงิ้วงามอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ จังหวัดอุตรดิตถ์การแต่งกายก็จะเป็นชุดจิตอาสาพระราชทานนะคะหรือเสื้อเหลืองนะคะประชาชนทั่วไปก็เป็นชุดสุภาพโทนสีเหลืองก็ได้ค่ะน้องแพรว
ใช่แล้วค่ะและนี่นะคะที่เราได้พูดไปนะคะทั้งหมดนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยนะคะที่ทั้งจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะหรือองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์เองนะคะหรือว่าจะเป็นในหน่วยงานภาครัฐหรือหน่วยงานต่างๆได้ร่วมกันจัดขึ้นมานะคะก็ถือว่า
ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ ใช่ค่ะ
ต้องเรียกได้ว่าดีมากๆเลยนะคะ
ใช่ ซึ่งวันนั้นก็คือเหลืองทั้งจังหวัดค่ะ
ใช่แล้วค่ะพี่ผัก
<laughs> สวยงามมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะเพราะว่านอกจากจะเป็นภารกิจหน้าที่กิจกรรมโครงการต่างๆนะคะ
ค่ะ
ที่เราได้จัดขึ้นมานะคะ ก็ยังมีในเรื่องของคลิปสั้นนะคะ
ค่ะ
ที่เป็นเกี่ยวกับสื่อประชาสัมพันธ์ในรูปแบบวิดีโอนะคะ ที่ใช้ชื่อว่าอบจ on Tour
ค่ะ
นะคะ ซึ่งก็เป็นการจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์นะคะเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและส่งเสริมอาชีพของกลุ่มเครือข่ายอาชีพนะคะ
ค่ะ
ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ซึ่งทุกท่านก็น่าจะได้รับชมมาทุกๆ
ค่ะ
สัปดาห์เลยนะคะและในวันนี้เนี่ยเราได้นำคลิปไหนมานำเสนอคุณผู้ชมนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ต้องไปติดตามเลย
ค่ะ
นะคะ ก็ไปรับชมกันเลยค่ะ
อบจออนทัวร์วันนี้จะพาทุกคนมาสักการะอนุสาวรีย์พญาพิชัยดาบหักวีรบุรุษคู่บ้านคู่เมืองจังหวัดอุตรดิตถ์หากท่านใดเดินทางมาท่องเที่ยวจังหวัดอุตรดิตถ์ในช่วงปีใหม่ สามารถแวะมาสักการะขอพรกันได้เลยนะคะ อนุสาวรีย์พญาพิชัยดาบหัก เป็นอนุสาวรีย์ที่ชาวจังหวัดอุตรดิตถ์ให้ความเคารพบูชา ประดิษฐานอยู่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดอุตรดิตถ์ อนุสาวรีย์พญาพิชัยดาบหัก สร้างขึ้นเพื่อเป็นเกียรติประวัติในความองอาจ กล้าหาญ รักชาติ และเสียสละ เมื่อครั้งพญาพิชัยขึ้นครองเมืองพิชัย ในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินขึ้นครองราชย์ท่านได้สร้างเกียรติประวัติไว้ อีกทั้งอนุสาวรีย์พญาพิชัยดาบหัก ยังเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของลูกหลานชาวจังหวัดอุตรดิตถ์ที่สามารถมาขอพร และเมื่อต่างได้รับความสมหวัง ก็จะนำไก่เขียวพาลีมาถวาย หรือแก้บนด้วยคู่ชกมวยให้ท่านดู เพราะท่านชอบการชกมวย หากใครผ่านไปผ่านมาบริเวณอนุสาวรีย์พญาพิชัยดาบหัก ก็จะเห็นเป็นภาพชินตาสำหรับชาวอุตรดิตถ์ และภายในบริเวณอนุสาวรีย์พญาพิชัยดาบหัก ยังมีพิพิธภัณฑ์พญาพิชัยดาบหัก ที่เก็บเรื่องราวเรื่องเล่าของพญาพิชัยดาบหัก และพิพิธภัณฑ์ดาบเหล็กน้ำพีที่ใหญ่ที่สุดของโลกด้วยนะคะ เหล็กน้ำพีเป็นเหล็กกล้าโบราณของไทย ที่มีความแข็งแรงและเหนียวรวมอยู่ด้วยกัน และมีเพียงแห่งเดียวในโลกที่บ้านน้ำพีตำบลน้ำพีอำเภอทองแสนขัน จังหวัดอุตรดิตถ์ เหล็กน้ำพีมีลักษณะพิเศษที่โดดเด่นมาด้วยระยะเวลายาวนาน ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาจบจนปัจจุบัน เช่น ใช้ทำพระแสงของเงาของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ที่ทรงใช้กระทำยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชา ทำดาบล้างอาถรรพ์ของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ทำดาบฟ้าฟื้นของขุนแผนขุนศึกของพระพันวษา และที่สำคัญที่สุดใช้สร้างดาบนันทกาวุธ ซึ่งเป็นดาบที่อยู่มือซ้าย เคียงคู่กับดาบเหล็กธรรมดาด้านมือขวาของพญาพิชัยดาบหัก ขุนศึกคู่พระทัยของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ที่ใช้รบกับพม่าแบบตะลุมบอน ณ กลางทุ่งเมืองพิชัย จนดาบข้างขวาหัก จนได้รับสมญานามว่าพญาพิชัยดาบหักตั้งแต่บัดนั้น
สวัสดีค่ะ วันนี้อบจออนทัวร์เราพาทุกคนไปเที่ยวอำเภอที่ไกลที่สุดในจังหวัดอุตรดิตถ์ที่นี่เป็นการรวมตัวของกลุ่มทอผ้ามัดหมี่บ้านนาขุมตำบลนาขุมอำเภอบ้านโคกจังหวัดอุตรดิตถ์ซึ่งเป็นการสืบทอดองค์ความรู้และภูมิปัญญาของชาวบ้าน ไปดูกันนะคะ ว่าจะทำมีขั้นตอนการทำอย่างไร
ลวดลายบนผืนผ้าหลากสีสันสวยงามสะดุดตาที่เห็นอยู่นี้เรียกว่าผ้ามัดหมี่ ซึ่งมีขั้นตอนค่อนข้างซับซ้อนต้องอาศัยจินตนาการความเชี่ยวชาญออกแบบลวดลาย ผ้าฝ้ายผ้าไหมผ่านการทอมืออย่างพิถีพิถันเน้นคุณภาพ มีความเป็นเอกลักษณ์ทางชนชาติและวัฒนธรรมของชาวตำบลนาขุมอำเภอบ้านโคก และที่สำคัญนั่นก็คือ การมัดหมี่ให้เกิดลวดลายที่สวยงามผ่านลายผ้าออกมาให้เราเห็นอยู่ตรงนี้ เป็นการใช้กี่แบบโบราณ ใช้ระยะเวลาในการทอประมาณ 1-2 วัน ก็สามารถนำไปจำหน่ายได้แล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับคุณป้าสมศรีแล้วค่ะ
คือดิฉันชื่อป้าสมศรีค่ะสวัสดีค่ะ คือเป็นประธานกลุ่มทอผ้าบ้านนาขุมค่ะ ก่อนหน้านี้เราก็มีการ ทอผ้ากันมาแต่สมัยปู่ย่าตายายนะคะ พอนี้พอมีอุตสาหกรรมเขามาสนับสนุนมีกี่กระจุกขึ้นมาค่ะ เมื่อปี 2525 เรามีกี่กัน5หลัง แล้วก็มีประธานตั้งเลขาประธานขึ้นมา แต่เป็นประธานคนเก่าค่ะเขาก็ได้เสียชีวิตไปแล้ว
คุณป้าก็มาสืบทอดต่อเหรอคะ
คุณป้าก็มาสืบทอดต่อมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันนี้เรามีในด้านการทอนี่ไม่ใช่เป็นไหมแท้เราคือไปหาวัตถุดิบมาจาก จังหวัดเรานี่แหละค่ะที่มันง่ายย้อมง่ายใช้คนทานดี
ก็คือเขาเรียกว่าไหมประดิษฐ์ใช่ไหม
แล้วก็ จะเป็นไหมประดิษฐ์จ้ะ ตอนนี้เราก็ทอเป็นลายโบราณบ้าง ลายที่ว่า ปู่ย่าตายายเคยทำมาทำเป็นผ้าปูที่นอนทำอะไรแล้วก็มาแกะให้เป็นลายผ้ามัดหมี่ขึ้นมา จะมีลายดอกรัก แล้วก็มีลายสวรรค์เบี่ยง แล้วก็มีลายรางรถไฟ แล้วก็มีลายนาคอย่างเงี้ยเป็นต้นต่อมาที่ว่าทางการสนับสนุนมา ตอนนี้ก็มีเจ้าฟ้ามาสนับสนุน ได้ลายมาใหม่ๆค่ะ ลายโขบรรวลี แล้วก็ลายขิดลายดอกรักอย่างเงี้ย แล้วก็มาประดิษฐ์ขึ้นมา แกะลายขึ้นมา แล้วก็ทำมาเรื่อยๆจนปัจจุบันนี้เราก็มี มากมายหลายลาย
อย่างที่เห็นด้านหลังนี้นะคะ
ด้วยกัน
มีตัวอย่าง
อย่างที่เห็นลายอยู่ด้านหลังนี่แหละค่ะ ที่ว่าเป็นลายขิดอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ลายขอ แล้วก็อย่างนี้ก็เรียกว่าลายดอกรัก ที่ราชทานมา
ก็มีการแบบปรับประยุกต์มาใช้
ค่ะปรับให้เป็นปัจจุบัน
เป็นปัจจุบัน ลาย
แล้วก็แกะลายใส่ลวดลายด้วยใส่สีด้วยค่ะ จะมีใส่สีแดงสีเหลืองอย่างเงี้ยค่ะ เราประดิษฐ์ขึ้นมา จุดเด่นของผ้าก็คือเราย้อมสีธรรมชาติ ใส่แล้วเย็นสบายดีจ้ะ เราใส่แล้ว ไม่มีการสีตก แล้วก็ ไม่ยับไม่ย่น ซักแล้วไม่ต้องรีดจ้ะ
ปัจจุบันนอกจากการอนุรักษ์การทอผ้าแบบดั้งเดิมที่มีความโดดเด่นด้วยลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว มีสีสันสดใสและมีลวดลายที่แปลกตาให้เลือกหลากหลายไม่ซ้ำใคร ทั้งยังได้พัฒนาผลิตภัณฑ์จากผ้าทอมัดหมี่ให้มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการทอผ้าขาวม้าที่มีสีสันสวยงาม การนำผ้าทอมัดหมี่มาตัดเย็บให้เป็นผ้าถุงสำเร็จรูป เสื้อผ้าสำเร็จรูป เพื่อให้ผู้คนรู้จักชุมชนมากยิ่งขึ้นค่ะ
ขอบคุณอบจ.อุตรดิตถ์ค่ะ ที่ให้การสนับสนุนกลุ่มทอผ้ามัดหมี่บ้านนาขุมทำให้เรามีรายได้ในการใช้จ่ายในครัวเรือน ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายชัยศิริ สุภลักษณ์กินดา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ พร้อมสนับสนุนกลุ่มอาชีพขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก และยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องชาวจังหวัดอุตรดิตถ์ให้ดียิ่งขึ้น
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ
ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปวิดีโอสั้นของอบจออนทัวร์ซึ่งในทุกสัปดาห์เราจะมีคลิปวิดีโอสั้นแบบนี้มาแนะนำให้ทุกท่าน
ใช่แล้วค่ะ
ได้รู้จักกับแหล่งที่ท่องเที่ยวนะคะในจังหวัดอุตรดิตถ์ของเรารวมไปถึงกลุ่มเครือข่ายอาชีพขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะมาให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ
อา ใช่แล้วค่ะส่วนสัปดาห์หน้านะคะจะเป็นคลิปไหนนะคะจะเป็นเกี่ยวกับแหล่งท่องเที่ยวที่ไหนหรือว่าจะเป็นกลุ่มอาชีพที่ไหนมาแนะนำคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะก็ต้อง
ค่ะ ค่ะ
คอยติดตามเลยนะคะเพราะว่าเราเนี่ยก็อย่างที่บอกไปนะคะเราก็จะนำมาให้ชมทุกๆสัปดาห์นะคะในทุกๆวันอังคารนะคะอย่างแน่นอนแล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะที่ได้
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
รับชมกันแล้วนะคะไปท่องเที่ยวกันด้วยนะคะเพราะว่าบ้านเราเนี่ยยังมีดีอีกเยอะเลยนะเพราะว่าหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยไปเราเองก็อาจจะยังไปไม่ครบด้วยใช่ไหมพี่ผัก
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
<laughs> เนาะเราก็ต้องไปกันนะคะไปส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดอุตรดิตถ์กันแล้วก็
ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่าลืมนะคะช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดอุตรดิตถ์กันด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะเรามาพาทุกท่านมาในช่วงท้ายของรายการแล้วค่ะกับรายการคุยข่าวอบจนะคะแล้วก็สัปดาห์หน้าเราจะมาพูดคุยเจาะลึกเกี่ยวกับภารกิจหน้าที่ตามยุทธศาสตร์ต่างๆนะคะที่จะขับเคลื่อนและพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอุตรดิตถ์กันต่อค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะซึ่งทุกท่านนะคะสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆค่ะขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งข่าวประชาสัมพันธ์กิจกรรมโครงการหรือจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะคะผ่านช่องทางออนไลน์ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ได้เลยนะคะซึ่งก็มีมากมายเลยนะคะทั้ง Facebook องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
ค่ะ ใช่ Facebook อบจออนทัวร์ค่ะ
ค่ะเว็บไซต์องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
TikTok อบจอุตรดิตถ์ค่ะ
และ YouTube องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
แล้ววันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะน้องแพรว
ใช่ค่ะ
กลับมาพบกันใหม่เนาะในวันอังคารหน้าในช่วงเวลา 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกานะคะทาง Facebook เพจองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
ใช่แล้วค่ะสัปดาห์หน้านะคะจะพบกับพิธีกรท่านไหนนะคะก็อย่าลืมนะคะแพลได้บอกไปต้นรายการแล้วเนาะว่าอย่าลืมคอมเมนต์มานะคะตอนนี้ก็ยังคอมเมนต์ได้อยู่เพราะว่าเราจะได้จัดเตรียมพิธีกรสวยๆนะคะมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะคะก็อย่าลืมนะคะถ้ารายการจบแล้วก็ยังกดไลค์กดแชร์กันได้อยู่นะคะเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ดีๆให้กันนะคะค่ะวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะกลับมาพบกันใหม่กับรายการคุยข่าวอบจ.
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ คุยข่าวอบจ.
แล้วพบกันสัปดาห์หน้าวันอังคารนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
<laughs>